การได้ไปเที่ยวถือว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านจิตใจเป็นอย่างดีเพราะว่าได้ช่วยให้อารมณ์ด้านลบหายไป ทำให้สภาพจิตใจดีขึ้น ช่วยลดความเครียดที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพและจิตใจ และความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวก็ยังช่วยให้ความรู้สึกเป็นไปในทางที่บวกมากขึ้น เห็นธรรมชาติสวยงาม ทะเลสีฟ้าช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพจิตใจและร่างกาย การไหว้พระ ฟังธรรม ทำสมาธิ ล้วนถือเป็นมงคลชีวิต สร้างจิตใจให้เป็นกุศล ซึ่งจะก่อให้เกิดความสุข และมีผลดีต่อสุขภาพจิตอย่างมาก ทั้งเป็นการกล่อมเกลาจิตใจให้เป็นคนดี คิดดี และกระทำดี ทั้งกาย วาจา ใจ การทำสมาธิมีส่วนช่วยให้สภาวะทางอารมณ์ดีขึ้น ช่วยให้ทัศนคติใหม่ๆที่ดีขึ้น เมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียด เพิ่มความสามารถในการรับมือกับความเครียด ช่วยให้เกิดการรู้จักตนเอง ช่วยมุ่งความสนใจให้อยู่กับปัจจุบัน ลดอารมณ์หรือความคิดในแง่ลบ ช่วยเพิ่มจินตนาการและความคิดที่สร้างสรรค์ เพิ่มความอดทนอดกลั้น เพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และการทำงาน อารมณ์ส่งผลกระทบทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และพฤติกรรมของตนเอง รวมทั้งส่งผลต่อผู้อื่นด้วย การจัดการกับอารมณ์เป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ด้วยวิธีการและเทคนิคต่างๆ เช่น การควบคุมอารมณ์ทางลบให้มีการแสดงออกทางอารมณ์ที่เหมาะสม ถือเป็นการพัฒนาตนเองให้มีความสามารถทางอารมณ์ที่มีความจำเป็นในการใช้ชีวิต และส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิตด้วย สุดท้ายของการฝึกการคิดบวก คือการให้รางวัลกับชีวิตไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ การให้รางวัลกับชีวิตคือการพูดสิ่งดีๆ ให้กับตนเองว่าเราก็มีดีเหมือนกัน เก่งเหมือนกัน ทำได้เช่นกัน หรือขอบคุณตัวเอง ดังนั้น การมองแต่ด้านดีของสิ่งรอบข้างเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ถึงแม้สิ่งนั้นจะมีอีกด้านที่ไม่ถูกต้อง